3 2 1ทำไมมึงไม่เปิดคลิป เฮ้ยมึงไม่ได้ยินกูจริงเหรอ
อ๋อลืมสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอยู่ในแมทฟอร์ฟกับใครครับ
อยู่กับผมไหมฮะอยู่กับผมไหมฮะตำรวจ
ปล่อยเลย
กางเกงชมพูฮะ
พูดชื่อมาสิ
ไอ้
พูดชื่อมา
ก็กูเป็นตำรวจไงให้อย่าหาเรื่องกูดิ
ขอโทษครับขอโทษครับปล่อยปล่อยครับคุณตำรวจขอโทษครับ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักครับ
ได้ ตามมา
ไปไปเริ่ม
ตามมาหนุ่ม
โอ้นี่โรงพักเหรอครับโอ้
วันนี้อยู่เกมอะไรนะ
ยังไม่ fall flat เออเอออะไรกันนี่ เฮ้ยพอแล้ว เฮ้ยพอแล้ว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  มันกระตุกเหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ย
นี่หนึ่งอันโอ้ไม่ไหวแล้วครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมช่วยนะครับ <laughs> เอ้า ดึงทำไม ปล่อย เฮ้ย
WWE
ปล่อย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 ครับคุณตำรวจ
โอ้ย เออกูรู้แล้วกูจะเอา <laughs> อย่าแย่งกูสิ
มึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยเดี๋ยวกูถือเอง
อย่าแย่ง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 
ปล่อย ไม่ยังอ่ะมึงถือเองเลยอะไรกันกูไม่ช่วยละ
เออมันต้องอย่างนี้ เฮ้ย
อ่ะเต็มที่เลย ก็บอกให้ถือสองมือ
หลบไปหลบไปหลบไป
ช่วยไหมช่วยไหม
ไปเลยนะไอ้หยิบยากใช่ไหม เออ easy นี่นี่นี่ เอ้าไอ้ เอ้า
<laughs> อดเลย
เฮ้ยแล้วไอ้เวนี่มันบ่นเยอะจังเลยวะไม่แล้ว ไม่เดี๋ยวเราต้องทำอีกอันปะ
ไม่รู้อ่ะ เออไปก่อนไปก่อนปล่อยครับคุณตำรวจ
<laughs> กูมาจับมือเองอะ เออเปิดไฟสวย
อ๋อเปิดไฟได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ เอออะไรกันนี่นี่มันอะไรกัน
เฮ้ย
อะไรเอ้ย sound effect แม่งโคตรน่ากลัวเลย
เชี่ยเสียง sound effect แม่งน่ากลัวสัตว์อะ
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดิวะเด็กๆดู
ขอโทษ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาเอ้ยหยอกหยอกไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกขี้เกียจ
ไปมึงกลับเข้าไปอยู่ในมึงกลับเข้าไปอยู่ในนั้นแหละ
เออ <laughs> ปล่อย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 คุณตำรวจ อันนี้ทำต้องเริ่มทำจากอันไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ เรา
เออ
เอาไอ้เหี้ยเอา
เออ
อ๋อกูถูกแล้วไอ้เหี้ยเอา ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
ไม่สนกูใส่เข้าไปหมดเลย
กูบอกว่าไม่ใช่
อ้าวแล้วเราจะเอาอันนั้นมาจากไหนอะ
กูว่าน่าจะเป็นอันกูว่าอันนี้ปะ กูหยิบมาจากนี้เลยได้ปะวะ
ไหน
อ๋อเราต้องหมุนปะ เชี่ย เราต้องแบบเลดาว
อ๋อตายละเออ
เชื่อทำไงวะ
มาดึงพร้อมกันเลย
ดึงห้องกันเหรอมันจะได้เหรอวะแบบทางไหนอะทางนี้
สองหนึ่ง เออ แม่งไม่หมุนเลยอ่ะแกล้งตายแกล้งตายเออไม่ได้ ไม่ได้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 
ว่าเราน่าจะต้องใช้อันเดิมปะ แบบไอ้ฝั่งนั้น
เออลองดูดิลองดู
มา
ค่อยๆกด
คนมันร้อนอะช่วงนี้
เลือดมันร้อนใช่ไหมยามพี่ไอ้น้อง
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนเฮ้ยหลบ
อ๋อ กูช่วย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 มันเสียเวลา อ๋ออ๋ออะไรกันวะ เตรียมกดปุ่มไป
อ่ะ ได้
เอามึงจะดึงกูไปทำไม งงไปหมดละ เออ เอาไปสิ เออมาเลยเฟืองน้อย
เอ้ย
เฟืองจ้ามาหาพี่สิจ้าน้องมาเร็ว วิ่
มาเร็วมามะ
โอ้โอ้หัวแตก หัวแตกเฮ้ยมาช่วยถือไปมา
โอ้เฮ้ยอย่าแย่งกูอย่าแย่งกู ทำไมแย่งกูอย่างนี้วะไอเวน
ไปเลยไปเลยช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปไปไป
เฮ้ย
ใช่อันนี้ปะวะ
ใช่เปล่า
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้กูดันเข้าไปแล้ว
ไอ้ดันเข้าไปก่อนไอ้เชี่ยไม่ใช่วะ ไอ้เหี้ยเอาจากไหนวะ
ไม่ใช่ ดึงออกมาเสียเวลาไอ้เหี้ยดึงออกมาเฮ้ยดึงออกมาแล้วดึงออกมาแล้ว
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วจะหายไง อย่าเพิ่ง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 ไอ้เชี่ยมึงเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ปะ
ดึงออก มาแล้ว
อันนี้คือเราไปเอาอันนี้ได้เว้ย
ไหนวะ ไหน
น่ะมึงเห็นปะอันนี้ แล้วมันเป็นสัญลักษณ์เดียวกับอันนั้นอะ
อ๋อ โอเค
ไอ้เชี่ยคือเราต้องไปเอาเว้ย เราต้องปากกัวนี้ก่อนเว้ยเราต้องปากกัวนี้ก่อน เราต้องปากกัวนี้
อาโค
ใช่ปากกัวนี้ก่อน
ไปเลยไปเลย โอ้ยกูว่ายาก เอา เอาตุ้มดิไม่ตุ้มอ่ะเออตุ้มเอ้ย
โอ้โห
เอา
โอ
เอาเอา
้ ไม่คืออย่างนี้เว้ยกูคิดว่าน่าจะ
เอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้เชี่ยมึงถึงเหรอ
ถึงแล้ว
ไอ้สัตว์ถึงได้ไงวะ
อยู่ไหน ไม่ได้มันโหดจัง
เชี่ยไม่ได้แล้วกูต้องเอาบ้าง งอ
แล้ว
ไอ้เชี่ยกูปล่อยช้าไอ้สัตว์แล้วทำไม เพราะกูน่าจะปล่อยช้าเกินไป
ปล่อยช้าของถนัดมึงเลยใช่ไหม
ว้าว โอ้เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ตกไม่ตก
เฮ้ยไปแล้ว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  วิ่ ก่ออีกอันเลยก่ออีกอันเลย ไอ้กูก่อสองอันติดเลย ไอ้กูก่อสองอันติดเลยเว้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยเออไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเป็นไปได้นี่หว่าเกาะสองอันติดก็ได้
แต่ทั้งสองอันสุดท้ายนะสองอันแรกไม่ได้
เออ อ๋อไอ้เหี้ย นี่คือกูต้องแบบ เข้าให้ได้เหรอ ชิดแม
เฮ้ย่กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยเออกูได้แล้วกูได้แล้ว
เอาไอ้เชี่ยมึงได้แล้วเอากูตามมาทำไมเนี่ย กูตามมึงมาทำไมเนี่ย
เอา แล้วของอยู่ไหนวะ
เอาเออนั่นเฮ้ยไอ้เชี่ยอย่า
แตกแตก แตกหนึ่ง นี่อะไรวะ
ไอ้เชี่ยมามึงได้ของยังมึงได้ของยัง
อ๋อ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 กูต้องทำยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกลไกแบบ ลองมั่วๆก่อนนะ
มึงได้ของยังอ่ะ
อย่าไม่ได้มันต้องทำอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ
นี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยด้วย
เอ้ยฟันอันนั้นอะฟันแทงขาเลย
เออเฮ้ยเชี่ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเราจะต้อง
เอาเลยแทงขาเลย
เอาลูก
เอา
เราจะต้องเอาลูกบอลใช่ไหม ไม่มึง
ลองกดเอ้ยต้องกดดูก่อนวะมึงกดดิ
กดเหรอ ได้เหรอไอ้เหี้ย
กดดิ กด
กดค้าง ใช่ปะวะ
มันไม่ได้กดค้างมันกดแล้วปล่อย
อ๋อ
อะไรวะอ๋อเอ๊ะโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ แบบนะ เออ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 
อยู่เฮ้ย
เกือบตกไอ้เหี้ยเสียวชิบหายเลย
อ๋อไม่มันต้องลงไปลึกกว่านี้ไหม
อ๋อไม่ใช่มันต้องลงไปก่อนอ่ะกด
ลง
อ่า พอแล้วพอแล้ว
อีกลงอีกกูว่าลงอีกเฮ้ยเชื่อได้แล้วเหรอ เห็นแม่เอาไปปล่อยตรงไหนวะเอาไปปล่อยตรงไหนวะ
อ่า ต้องไปทางไหนต่อวะกูงงกูลืม
อ๋อต้องเอามาเผาตรงนี้ปะเอามาเผาตรงนี้ปะ
อ๋อทางนี้ทางนี้ น่าจะใช่น่าจะใช่ ถ้าพลาดนี่คือเริ่มใหม่ ก็ไม่อยากจะโม้นะครับ
ไม่แล้ว กูขอดันขึ้นนิดนึงนะ
คนละดันและดันมึงต้องไปไม่งั้นมันจะ
เออ
พอป่าวะ ไม่พอไม่พอ
ไม่ กูดูอยู่ไอ้สัส เอาไอ้
เอ้า เฮ้ยเหี้ยจะร้องไห้สัตว์
เออ
โอ้ยแทบร้องไห้
เอาไอ้เหี้ยมนมาใหม่มันมาใหม่มันมาใหม่กูทำเองครั้งนี้กูทำเอง
โอเคโอเค
แล้ว
เดี๋ยวกูรอดูอยู่อ่ะเดี๋ยวกูกดงับให้เดี๋ยวกูกดงับให้
ได้ ถึงปะวะ
กู เฮ้ยมึงเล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 ย
ไม่น่าจะเลยมั้ง
อ่ะไม่น่าจะเลยไม่เป็นไรเอ้ยไม่เอ้ยไม่เลยจริงๆด้วยว่ะเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยไม่ไปนึงใจเย็นใจเย็น
ถอยลงมานิดนึงถอยลงมานิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
เออแล้วก็ซ้ายนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไม่
แล้วแต่มึง
เอ้ย
อ่ะแล้วมึงก็กดลงเลย
ไม่กูยังไม่พอใจกูยังไม่พอใจ
แล้วแต่มึงเลยกูไม่ได้ว่าอะไร
เอ้ย เออนั่นแหละแล้วก็
ระหว่างเรากูเต้นดิสโก้รอ
เฮ้ย
เอา
อ๋อไม่ใช่เอาลงดีแล้วเอาลงดีเฮ้ยเปิดก่อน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 
เกือบเกือบ เกือบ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 ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
เออแล้วดึงลงเอ้ยลงอีกนิดนึง แค่นั้นเหรอ <laughs> ได้แค่นั้นเหรอ ไปสกู๊ปสกู๊ป
เออกดเลยกดเลย
เป็นไง
ทำเองเลยทำเองเลย
ได้
เดี๋ยวคราวนี้ไม่ลงมึงว่ากูอีก
กูเนี่ย professional เว้ย กูขอเล่นก่อน ฮึบ
เฮ้ยไม่พอเพื่อนไม่พอเพื่อนดูอยู่
แล้วกูรู้ เราไม่พอ บ้านะ เฮ้ยบอลบอลบอล
เฮ้ยลูกบอลจะตกค่อยๆทำค่อยๆ
กูรู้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 
พอแล้ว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 เออเอ้ยเข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาอีกนิดนึง
ไอ้เชี่ยยังอีกอีกอีก
ไม่บอกว่า
เฮ้ยขวานิดนึงขวานิดนึงไอ้สัส
ขวานิดนึงขวานิดนึง ค่อยๆนะค่อยๆนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออปล่อยเลยนะ
ขวาขวาไม่เป็นไรเลยเว้ย ไอ้เชี่ยไปนึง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 
ถอยมานิดนึง
เออเออเออเชี่ยปล่อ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 ย
ปล่อยดิมึงกดปล่อยดิ
อ่ะกูกดปล่อยนะ ฮึบ
เอ้ยสวย ปรากฏแล้วทำของไอ้นี่ตกเริ่มใหม่เลย
อ๋อแล้วเราได้อ๋อเราได้ไอ้นั้นแล้วไป
ไปเลย
ไปเถอะ
ถ้าทำตกนี่เริ่มใหม่ยาว
กูร้อนอ่ะไอ้เหี้ยกูร้อนเลยอ่ะ กูบอกเลยกูร้อนอ่ะ
<laughs> เลือดร้อนเลย ไปกัน
ไหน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 ก็ได้แล้ววะ
มันถ้ามันเกเลย
กูขอสักหน่อยเถอะกูขอสักหน่อยเถอะ เฮ้ยไอ้ กูขอสักหน่อยเถอะ
<laughs>
อย่า
เดี๋ยวกูทำให้แล้ว
ได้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 
เอาอะไรเนี่ย
เฮ้ยหยิบเหล็กมา ดีมากเลย
ใจเย็นครับพี่
ดีมากเลยดีมากเลย
ใจเย็นครับลูกพี่อยู่ ทำไมมันต้องเสียงด้วยวะ
เสียง ไม่โคตรได้เลยเฮีย
ได้อะไรได้อะไรกูไม่เกี่ยวนะ
รอกูรอรับกูรอรับกูรอรับ เฮ้ย
<coughs>
เอาได้อะไรมา เรา ได้อะไรมา
ลูกบอลไง
ไหนวะอ๋อตรงนี้เฮ้ยไอ้แล้วอันนี้เรายังใช้ได้อีกเหรอ
นี่ไงนี่ไงไม่ใช่ใช้ได้อีกดีใช้ไม่ได้กูก็โกรธแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่กูหมายถึงว่าอันนี้เราจะใช้ได้อีก
อ๋อติด อ๋อนี่ไงมันต้องวางตรงนี้ต่อเว้ย
อ๋อใช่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 
ไม่อันนั้นไม่ต้องใช้แล้วใช้ไม่ได้แล้ว
เอากูขอฟาดหัวมึงหน่อยกูขอฟาดหัวมึงหน่อย
ใช้ไม่ได้แล้ว เอาปะล่ะเอาปะล่ะมาดิ
มีปัญหาเหรอ
มา
ยังไงอ่ะ
พอเหอะพอไอ้เหี้ยเสียเวลาเสียเวลาอัดกี่นาทีแล้วอัดกี่นาทีแล้วอัดกี่นาทีแล้ว
ไป เอาไหนเอาไหนก่อน 10 12 12
โอเคเอาสัก20แล้วก็หยุดก็พอ 20แล้วบอก
เอาไหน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 เ
โอ้ยอันนี้แม่งอย่างได้เลย
อาอันนี้ก็ได้ ได้
ไปเลยรอก่อนรอก่อน
ไป
เอ้ยมึง แหมไปไม่รอกันเลย
อย่า
เออ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดรอด
เฮ้ยรอดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
รอด ไอ้เหี้ยคนน่ากลัว
โอ้ยผ่านหลังกูไปเลย
เสียวชิบหาย ไปเลยจ้า มึงไปทำอีกอันก็ได้นะเอ้ยไม่เป็นไรเราทำพร้อมกันเลยดีกว่า ไอ้ยาไอ้ยา
ไอ้ยา
อ๋อ
ไอ้เหล็กนี้คือห้ามโดนนะ
ไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออ
เอาแล้วแม่งก็มาถึงพร้อมกันเนี่ยนะคืออะไรกันนี่
เฮ้ยกูว่าเราเจอกับ สุดยอดดินแดนแห่ง การ ปากลัวแล้ววะ
แต่มหาจรรย์ปีเตอร์แพน
ใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลย อ๋ออ๋ออย่างนี้เราก็เดินอ่ะอ๋อไอชิบหายมึงรีบเหรอ
เอ้ยรีบดิ
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยอันนี้โคตรยากไอ้
เกือบไปแล้ว
มึง ดูอันนี้มึงดูอันนี้
<laughs> นี่กูต้องเกิดมาเป็นพระเจ้าถึงจะทำได้ใช่ไหมเนี่ย <coughs> เอากูเอาไงดีวะ เอาไงดีเนี่ย
กูว่าเราต้องหยิบเชือกก่อนปะวะ อ๋อไม่ใช่เชือกนี้ไม่เกี่ยว
กูลุยเอง
ไปมึงไปก่อนมึงไปก่อน
<laughs> กระโดดไม่ถึง อะไรกันวะ อะไรวะ
กูเอง
ไม่กระโดดไม่ถึง
เกมนี้กูเก่งเกมนี้กูเก่ง
เย้เย้เอาเรื่องจังวะ แหมเมื่อกี้มึงยังผ่านแทบไม่ได้เลย
เออนี่เป็นไงกูอะอย่างเซียนกูบอกเลย
ไม่ผ่านแล้วเหรอ แค่สองอันเอ้ย
ไอ้คิดถึงว่าอย่า
บอกเลยครับพี่น้องแตกหนึ่ง
เดี๋ยวนะเราไปอันไหนวะอ๋อเราไปอันนั้น พยักหน้าก่อน
รอก่อนรอ
มึงไปถึงดินแดนยังวะดินแดนแห่งดินแดน ดินแดนแห่ง
เอา
เอา
เอา ตกอีกแล้
เฮ้ยทำไมนายอ่อนจังเลยอ่ะ
ว เอายี่กูโดนดันปิวเลย <laughs> ปิวเลยกู
ทำไมนายอ่อนจังเลยอ่ะ
ปิวเลย โอ้เมื่อกี้เราผ่านเร็วกว่านาย
ใช่เหรอ
อย่าโม้อย่าโม้คำน้องอย่าโม้คำน้อง
<laughs>
เอ้ยต้องอย่าโม้ครับพี่ดิมึงอายุเยอะกว่ากู
เฮ้ยไม่ถึง อย่า
อยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงเลย
กูตกไปแล้วไง
อ๋อ กูว่าอยู่ทำไมไม่เห็น
หาไม่เจอเพราะกูตกไปแล้วไง เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูตกอีกแล้ว
สงสารจังเลยวะ
กูสงสารมึงมากกว่าไอ้เหี้ยจะได้หลายรอบแล้วกูยังไม่ได้สักรอบเลย วันนี้น่าสงสารกว่าก็คือมึงนั่นแหละ มันจะได้หลายรอบไอ้เหี้ยเป็นกูกูหัวร้อน
โอ้ อย่า ฮึบถึงหนึ่งแขนกูก็เอากูบอกเลย อ๋อหรือมันต้องหรือกูไม่ต้องกระโดดวะ
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
น่าจะใช่อ่ะกูว่าแล้ว ไม่จำเป็นต้องกระโดดนี่หว่า แค่ใช้หลักการแห่งฟิสิกส์
อันแรกต้องกระโดดวะ
ใช่ อันแรกต้องกระโดดเฉยๆอันต่อไปใช้หลักการแห่งฟิสิกส์ก็ได้แล้วเว้ย เอ้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยกูได้แล้ว กูได้แล้วมาตามมาตามมาหลักแห่งฟิสิกส์ เอ้ยนั่นแหละ
จำเป็น
ไปเลย ไปเลยทีน้องรัก ทีน้องรัก
โอเค เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน ถ้าโดนเกียมยากเลยเฮีย
ไอ้เชี่ย
แน่นะ อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
โอ้ยเชี่ยทำไมมึงไม่เป็นไรวะ เฮ้ย
เอ้าสรุปอันนี้เอาไงวะ
อันนี้กูหยิบ ไอ้เชี่ยหยิบไปก่อน
อ๋อ เอามึงจะหยิบแท่นทำไมวะ
เออ
ไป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 
อย่าแย่งกูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยมึงอย่าแย่ง
ไป
ของกู ไปหนึ่งนะต้องไปเอาอันไหนวะ
อ๋อขอโทษครับ ไม่แย่งดีกว่า ฮะอันนี้มึงไปไหนอันนี้
อ๋อต้องอันนี้ เอาเหล็ก
อ๋อโทษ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 
อันนี้
โทษครับพี่โทษครับ
เอาเหล็กมาดิเอาไปเอาเหล็กมา
โอเคครับพี่
แกน่ะเป็นลูกน้องของฉันนะแกต้องไปเอาเหล็กมา
โอเคครับพี่ได้เลยครับพี่ กดเลยกดเลย
นั่นแหละ
เหล็กจ๋ามาหาฉันสิจ๋า มาเร็วพี่รอไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยตกลงมา ปิวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก มึงอย่าแย่งกูสิ
จับมือจับมือกัน
ปล่อยมือกู
จับมืออยากจับมือ
ไอ้เหี้ยจับมือจ่ายตังค์ด้วยไอ้สัส ไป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 เอาอันสุดท้ายอันนี้
ทำไมประโยคนี้กูรู้สึกคุ้นๆวะ
เออ
อ๋อไอ้นี่โอ้โหแม่งเหลี่ยมมากเลย
อ๋ออันนี้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รีบอะเราอะ
ใช่ครับ
เฮ้ย อันนี้คือกูต้องทำอะไรอ่ะกูต้องจับให้ได้เหรอ
ใช่ใช่ต้องกระโดดแล้วก็ไปจับแล้วก็ไปเออ กูเคยจะได้แล้วอันหนึ่ง ง่ายง่ายอันเนี้ยง่าย
อันนี้ง่ายสุดเลยปะ
น่าจะมั้งนะไม่รู้ดิ เป็นไงพี่เป็นไงแล้วว่าโอ้โห
อ๋ออันนี้กูปล่อยได้แล้ว
ว่า เท่าที่ดูนะไม่น่าง่ายแล้วล่ะพอดูข้างบนนะ
อะไรวะยากขนาดเลย
พอดูข้างบนแล้วรู้สึกว่าจะไม่น่าง่ายไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อแล้วนี่กูคือ กูอ๋อไอ้ชิกูต้องไปข้างบนเหรอ อ๋อตรงนี้นี่เอง แล้วกูต้องไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ กูต้องเกาะอันนั้นไป เชี่ยเอ้ย ยาก
ตกเหรอ
ยากเชี่ยเลยไม่
ตกเหรอ
คือกูยังไม่ตกเว้ยแต่กูคิดแค่คิดก็ยากแล้วอ่ะ โอ้โห
อ๋อสงสัยอันนี้ยากสุดมั้ง
ไอ้เหี้ย ยากเกิน
sound effect เพื่อความตกใจครับพี่
ยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัว กูกำก่อนกูจับ กูไม่รู้กูจับก่อน อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่างอยู่อีกเหรอ
เออเอ้ย เอ้ยกูยืนอยู่ตรงนี้เอาดิกูของจริงอ่ะมาดิครับ เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นแล้วอ่ะกูไม่เห็นแล้ว
เอ้ยกูจะ print screen ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทัน
เฮ้ย พอได้
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ย กูตกวะ
เรียบร้อยหนทางอันแสนยาวไกล
เรียบร้อย หนทางอันแสนยาวไกลยังรอกูอยู่
คลิปกี่นาทีละกี่นาทีละ
เอา 20แล้วอ่ะ กูว่าเล่นให้จบๆเถอะด่านเนี้ย อ้าวทีวันนี้ <laughs> ทีทำไมมึงช้าจังเลยอะที
แป๊บนึงดิพี่ <laughs> พี่อย่าช้ากว่าผมอีก
อะไรอะไรกูขึ้นไปข้างบนได้แล้วกัน
อ่าขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษครับผมผิดไปแล้ว
เอ้ยมาเร็วมาเร็วน้องมาเร็วน้องรักมาเร็วน้องรัก
กำลังไปพี่แป๊บนึง
โอ้โหตรงเนี้ยยากจริง ไม่รู้ได้เล่นเลยอ่ะโคตรยากอ่ะตรงเนี้ย
เสียวเออแค่มองก็เสียวแล้ว
ไอ้เชี่ยคือมึงต้องขึ้นแท่นมึงต้องขึ้นฟันเฟืองอันเนี้ยที่แบบแม่งหันแนวพัสสุธากับโลกอ่ะแนวดิ่งกับโลกอ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นที่กูขึ้นปะ
แนวอะไรวะ
เนี่ยมึงต้องเอาอันเนี้ยมึงต้องเล่นอันเนี้ยไอ้อันเนี้ยไอ้โอ้ อ๋อ โดนบทขยี้กู ทีขึ้นไปก่อนเลยลูก
ใครลูกมึงกูน้องมึง <laughs> บินแล้วจ้า กูบินแล้ว
ทีเธอมึงทำงั้นน่ะ
ไม่รู้ ใจมันอยากไปมั้ง
โอ้ยด่านนี้
ทำซาน
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
เชี่ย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  ไปหนึ่งนะกูต้องจับอันนี้ลงใช่ไหม ใช่ กูทำได้ดี มากูเปิดทางให้ เอ้ย
กูรีบ
เรียบร้อย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
นั่นไงที มึงเห็นตรงทางแรกปะ
ฮะ
ทีมึงไปไหนแล้ว ที
เอา อยู่ไหน
กูก็อยู่นี่ไง
เอาอยู่ไหนเนี่ย
ทีมึงอยู่ไหน
เอาทาง กูก็อยู่ตรงที่เราสร้างนั่นมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูยังไม่ได้ของเลยทีมึงมา
อ้าวกูก็นึกว่าได้ของแล้ว
อย่างทีรีบรีบรีบร้อนนะเราอ่ะ
อ๋อก็นึกว่าได้กูก็เลยรีบกระโดดลงไปตาย
คือกูของอยู่ตรงไหนวะ กูยังไม่เห็นของเลยอ่ะอยู่ข้างบนแน่ๆเลยวะ
ดูท่าเดินมึงดูท่าเดินมึงเดินมึงดูท่าเดินก่อน
ไหน
ท่าเดินเป็นแพนกวินเลย
เออแพนกวินไม่มีเขาเอ้ยไม่แพนกวินมีเขาแม่ง anatomy มันสุดยอดอะแพนกวินอะเฮ้ยมึงอย่า อ่ะไปก่อนไปก่อน เออกูรู้ทีมึงทำได้ เฮ้ยเออ นั่นแหละที เราทำได้ที เราทำได้
ตอนเนี้ย
เราทำได้เว้ย
เออพี่อย่าดันผมตก
กูไม่ได้ดัน ไม่
กูบินแล้ว
ข้างหลังกูเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้ยอดเลย แมว
มันเป็นไปตามแรงโน้มถ่วง
มึงดูกูเดินบันไดมึงดูกูเดินบันได
เฮ้ยกูจะได้แล้วกูจะได้แล้วทีความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว
พี่ผมมาแล้ว รอแป๊บนึง
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมโอเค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 
เอาวะ
โอเคโอเคได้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  ความฝันเราจะเป็นจริงแล้วเว้ยที พี่พร้อมแล้ว พี่พร้อม ชะตากรรมนี้ ไอ้ชิบมัน ไม่ถึง
อะไรวะ
ไปไม่ถึงวะ
เฮ้ยทำไมเฟืองอันนี้หมุนเร็วจังวะ
ธรรมดาที
เอ้ยเอ้ยมันหมุนเร็วไป
ใช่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 อันนั้นน่ะคือเร็วมากๆเลยเว้ย
กูติดตรงไหนวะ
ฟิสิกส์อะฟิสิกส์อะไอ้เหี้ยโคตรเร็วอะ เอาหน้าแนบบันไดอ่ะสุดยอดอ่ะการเดินแบบเอาหน้าแนบบันได
ไม่มึงลองกดคลิกซ้ายคลิกขวารัวๆดิ แล้วมันก็จะเดินเร็ว
อ๋อใช่เหรอ
เออ
มาที
มันดูมันเดินเหมือนคานขึ้นไปอ่ะ
เฮ้ยเออสวย ทำดีมาก ฮึบ เออนั่นแหละ ตามกฎของนิวตันเฮ้ยเชี่ยกฎของนิวตัน มายังไงวะไอ้สัส
แม่งการ <laughs> เป็นการเรียนรู้เลยไม่ใช่เกมละ เฮ้ยโหไปเร็วจัง
อืม
เออเออเออ เกือบ
นี่แหละ เออ ฮึบ
เออ
ความฝัน
อะไรวะ
ความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว
เหรอพี่
ใช่แล้ว
มาแล้ว
ที่น้องรัก
ไม่ทำไมแม่งดูเกย์จังวะ พอเฮ้ยแม่งดูเกย์ชิบหายเลย ไอ้คนอื่นจะมองเรายังไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรที ตราบใดที่เรามีกันและกัน ไอ้ใช่ ทีมาเร็วลูก
แม่งอยากได้เลยวะ เฮ้ยผมมาแล้วอยู่ไหนเนี่ยพี่
เอ้ย อย่าถึงแล้ว มาที
โอ้โห
เร็วมา ฉันมองนายอยู่นะที
ผมกำลังไปพี่แป๊บนึง
นายน่ะก็เป็นฮีโร่ได้นะที
โอ้ กลัว <laughs> พอเหอะไอ้เหี้ย
อ่ะกู
เฮ้ยทาอย่างได้เป็นกำลังใจให้อ่ะ
say hi เลยกู say hi เลย Hello
ปรากฏตกลงไปจบเลย
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
<laughs> ไปแล้ว เอ้ย
ใช้หลักของฟิสิกส์
เอาไป เอื้อ รอดแล้ว
เรียบร้อย เมื่อไปเลย
ไปเลยโยนทิ้งเลย
อย่า
<laughs> เก็บใหม่ยาวเลย เอาปล่อยผมสิพี่
เอาเหรอโทษ
อ่ะ ปล่อยแล้วมึงจะซ้ำกูเลย ทำไม่ไงมันขึ้นกูแล้วเนี่ย มันขึ้นคอมกูแล้ว
ไป วางเดี๋ยวไปวางอันนี้ อ๋อไม่ใช่ต้องอันนั้นก่อน
อ่าต้องเอาของข้างในออกก่อน
เดี๋ยวกูไปเอาเหล็กก่อน อ๋อเรามีเหล็กแล้ว เออนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
แล้วกูแย่งใส่
พี่นิดเดียวโอเคสวย
นั่นแหละแล้วกูก็กด
กดเลยพี่ เดี๋ยวเราเอาไปวางให้พี่ลองกดอีกกันเลย
ได้ ก่อนอื่นนะ ก่อนจะกดอีกอันน่ะ ขอฟาดหัวมึงสักทีอะ
นี่
อย่ากด อย่า
ใจเย็นใจ ลง แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสีทองเหรอเฮ้ยมันสีทองปะวะ เฮ้ยทีกู ที เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม่ยังได้เลย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยพื้นแม่งบุบลงไป
นี่ไง ที
เสียว
ทีพร้อมนะ
ไปเลยวิ่
ลงไปสิลงไปสิ
ง เอาทำไมมันเป็นหลายชั้นวะ
กูต้อง
อ๋อไปไปไปเอาไป part 2ไหม part 2ไหม
เอาไป part 2แล้วกันนะ
โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาเดี๋ยวนะ
มันมีอีกเหรอ มาไปเราถ่ายรูปกับอันนี้
เราเข้าไปดูก่อน
เสียงอะไรวะ เอ้า เอ้า
เอามีอีก
เอ้ามีอีกเหรอ ไปพอ
<coughs> เอามาจบคลิปก่อนจบคลิปก่อน
part 2 ได้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า
อย่าลืมไปรอหน่อย
สวัสดีครับ เอ้ยจบเลย